สวัสดีครับพบกับผมช่องคิมสายบันเทิงนะครับเป็นไงบ้างสบายดีกันไหมครับผมออกกำลังกายกันบ้างหรือเปล่า เห็นกันอยู่นะครับเมื่อกี้ผมเล่นหลังแขนอยู่ วันนี้จะมาแนะนำท่าเล่นหลังแขนแบบสไตล์ของผมเองนะครับที่ผมเล่นอยู่นะครับผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมสไตล์ใครสไตล์มันกันนะครับ ก็ผมจะบอกว่าการที่ทำให้แขนเราโตได้นะครับใส่เสื้อแล้วดูเต็มแขนสวยก็คือว่าจะมีมัดกล้ามเนื้ออยู่2มัดก็คือหน้าแขนกับหลังแขนนะครับ กล้ามเนื้อหน้าแขนเราจะเล็กกว่าหลังแขนนะครับเพราะฉะนั้นต้องเล่นให้มัน balance กัน หรือไม่ก็อัด หลังแขนแบบเยอะๆไปเลยหรือหน้าแขนนะครับนี่นะฮะ จะทำให้แขนเรากลมสวยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว ผมจะบอกวิธีการเล่นสัก3ท่าแล้วกันนะครับผมยังไงก็น้องๆเพื่อนๆเอาไปเล่นตามกันได้เลยนะครับผม มาท่าแรกกันเลย เนี่ยเคเบิลเลยเห็นอยู่แล้วง่ายๆน้ำหนักก็ อุ้ย อันนี้นะครับผมจะบอกก่อนว่าเล่นสักประมาณอันนี้ warm ก่อน1เซตนะครับ warm ก่อน1เซต แล้วเอาจริงอาจจะเป็น4เซตหรือ5เซตก็ได้นะครับผมเซตหนึ่งสัก15ครั้ง12ครั้งค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไปหรือว่าเล่นจนเราหมดเลยก็ได้นะครับผม เราการเล่นนะครับไม่จำเป็นต้องเร่งรีบถ้ารีบไปทำธุระเสร็จก่อน แล้วกลับมาโฟกัสเล่นแบบจริงๆจังๆกับมันนะฮะอัดให้หมดทุกเซตทุกเซตทุกเซตอย่าไปซีเรียสว่า15ครั้งแล้วแต่แรงเรายังเหลืออยู่เราจะเหลือไว้ทำไมครับเสียเวลาอัดไปให้หมดเลยนะครับเราเล่นเยอะได้กับตัวเราเองนะครับผมไปเริ่มกันเลยเซตหนึ่งเดี๋ยวผมจะ warm ก่อนแล้วกันนะ เซต warm ผมนะครับผม15กิโลเองไป warm ก็ประมาณ15ครั้งนะครับผม เป็นการยืด เดี๋ยวอันนี้ผมบอกวิธีการยืนก่อนนะครับผมอันนี้ผมจะหันหน้าเข้าอาจจะดูเฉียงนิดนึงนะฮะ นี่นะครับผม ยืนก็เหมือนเดิมน้องๆหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วท่ายืนนะครับผม เนี่ยเคเบิลจับ2อัน จับให้มั่นนะครับผม ยืนที่สำคัญนะครับคือล็อกข้อศอกเดี๋ยวผมจะหันหลังให้ดูแล้วกันล็อกข้อคือข้อศอกศอกเราต้องแนบกับลำตัวนะฮะนี่นะฮะศอกแนบกับลำตัวนะฮะอย่าอ้าออกถ้าเกิดอ้าออกมันจะไม่โดนนะครับอันนี้ผมอธิบายง่ายๆไม่ต้องหลักการเลยเนี่ยศอกหนีบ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 ข้างตัวปั๊บกดลงนี่เลยนิ่งๆเอง นี่นะเห็นไหมถ้าเกิดสังเกตดูนะครับเห็นไหม นี่นะครับมาเดี๋ยวผมทำไปเลย warm ก่อน เดี๋ยวผมยืนหันหลังให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับผม อันนี้คือ warm นะครับ warm ก็ไม่ต้องเร่งรีบนะครับผมเราไม่ต้องรีบแบบค่อยๆไปกดปุ๊บเนี่ยนะฮะยืดสุดนะเห็นไหม ยืดสุดไปกล้ามเนื้อจะได้แบบทำงานเต็มที่นะฮะ ขึ้นมาปุ๊บประมาณ90องศานะเนี่ยดูแขนนะครับแต่ข้อศอกคือหนีบติดข้างตัวเหมือนเดิมนะฮะกดลงไปปุ๊บ เนี่ย warm ไปก่อน กี่ครั้งแล้วเนี่ย <laughs> โอเค โอเค อันนี้คือผมวอร์มเสร็จแล้ว อันนี้เซตจริง เซตจริงผมจะเริ่มอยู่ที่น้ำหนักเอาสัก20กิโลแล้วกันนะครับ20กิโล อันนี้ผมตั้งไว้ สัก4เซตถึง5เซตนะครับ สักประมาณสัก15ครั้งก็ได้หรือ20ครั้งนะครับ หรือว่าเอาจนหมดเลย เริ่มมาเลย เซตแรกเอาจริงแล้วครับผม มาดึงลงมานี่นะฮะเราสังเกตว่าตอนกดเห็นไหมตอนผมกดลงมานะครับ หลังแขนจะทำงานนะฮะ เห็นไหมจะขึ้นเป็นลูกเลยนะฮะ ครับ 2กด 3 4 5สังเกตดูนะครับว่าตัวผมจะเอ็นอกนะครับ หลังจะไม่โก่งนะฮะ นะครับผม สังเกตนะครับ ห้ามรีบนะครับ ห้ามแบบอย่างนี้นะเนี่ยถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดอะไรนะครับ ผมอย่างนี้คือรีบปั๊มอย่างเดียวนะครับ เอาโฟกัสครับผม นิ่งๆหายใจด้วยนะครับ เนี่ยนิ่งๆ กดเนี่ยเค้นสังเกตดูนะครับถ้ายิ่งเรายิ่งกดสุดเมื่อไหร่เห็นไหมกล้ามเนื้อ เห็นไหมครับ เอาไป กี่ครั้งแล้วเนี่ยลืมนับอีกแล้ว <laughs> โอเค นี่นะฮะผมก็จะเล่นลักษณะประมาณอย่างนี้ไป4เซตนะครับจำนวนเซตเยอะๆแล้วก็ จำนวนน้ำหนักก็เพิ่มไปตามแต่ละเซตนะครับนี่ถ้าเหมือนสมมติเป็นเซตที่2ของผมก็ ผมจะเพิ่มไปที่25นะครับผม มาเดี๋ยวเซตนี้ผมจะเล่นให้ดูเต็มๆแล้วกันผม15ครั้งหรือเอาจนหมดเลยมา ยืนเหมือนเดิมนะครับน้องๆ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ล้าแล้วว่ะ วันบอกอัพ โอ้โหนี่แหละหมดจริงๆเนี่ยล้าเลยเนี่ยสังเกตดูนะครับเนี่ยท้องแขนมันจะย้อยมาออกมาเลย นี่นะ นี่คือเล่นล้าจริงๆจะเล่นประมาณแบบลักษณะประมาณนี้ครับเทิมค่อยๆเทิมน้ำหนักไปนะครับ4เซตถึง5เซตนะครับก็เอาที่เราไหวนะเราไหวนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูท่าที่2กันเลยครับผมท่าที่2แล้วนะครับผม เล่นหลังแขนอันนี้จะเล่นกับดัมเบลแล้วนะครับอันนี้เล่น กับดัมเบลอันนี้ก็นี่ฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตดูก่อน อันนี้คือจะเป็นกล้ามเนื้อมัดหลังเหมือนกันนะครับผมนี่นะฮะ มาแขนใหญ่ไปด้วยกันครับเพื่อนๆมา อันนี้เราเลือกน้ำหนักที่แบบไม่ต้องหนักเยอะนะครับ นี่นะ การจับดัมเบลขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะนี่นะดัมเบลอันเดียว นี่นะ เราทำเป็นลักษณะของ นี่นะ ตัว V หรือเปล่าวะ <laughs> อ่ะนี่นะสองแขนปุ๊บนั่งหลังตรงนะครับผมนี่นะนั่งหลังตรงบล็อกหลังดีๆเชือกกันไปก่อนปุ๊บลงนี่นะ ครับผม เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะครับ เชือก สังเกตดูนะครับ อันนี้ก็เป็น15ครั้งเหมือนกันนะครับหรือว่า20ครั้งเล่นให้หมดไปเลย4เซต นี่นะฮะ ค่อยๆลงนะครับต้านด้วยปึ๊บ ช้าๆนะครับผมจะได้โฟกัสไปด้วยนะครับ ไป 2 3 4 5 6 7 8 เกร็ง วันบอกอัพโอเคโอ้ย เอาเรื่องเลยครับไปตึงเลยเนี่ย <laughs> อันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตการจับจะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะนี่นะ เนี่ยแล้วเราก็จะเอา ก้านของดัมเบลนะครับไว้ตรงกลางนี่นะฮะเห็นไหม เนี่ยเราก็จะใช้ฝ่ามือเรา รับแนบกับตัวของเป็นดัมเบลนะฮะเนี่ย เห็นไหม นี่นะ ลองทำดูครับผมท่านี้หรือว่าจะเล่นแบบข้างเดียวก็ได้นะฮะ นี่นะข้างเดียวก็ได้ นี่นะ ใช้น้ำหนักที่ไม่ต้องหนักเยอะก็ได้นะนี่นะ นี่นะสังเกตดู แต่อันนี้ค่อนข้างจะหนักนะผมว่า <laughs> อันนี้25 ปอนด์ครับผม นี่นะฮะ โอเคเดี๋ยว ผมจะเล่น อย่างนี้ไปประมาณ4เซตนะครับผม มา อันนี้ drop set นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นผมจะเล่นข้างเดียวด้วย นี่ไปต่อเลย drop set ไปเลย กินให้สุดๆไป ขึ้นเลยว่ะ มันจะมีอาการล้านะครับผมเพราะว่า เราเล่นจับคู่ไปแล้วแล้วเราก็ drop set มา ข้างเดียวอีก มันจะมีอาการล้าไปเลยครับตอนนี้ ไป ลุยกับมัน โอเค เอาเรื่องเลยครับเนี่ยล้ามาก นี่แค่2ท่านะครับเดี๋ยวท่าต่อไปท่าที่3อันนี้เล่นโดยใช้น้ำหนักของตัวเราเองแล้วนะครับ ท่านี้สามารถผมจะใช้เป็นท่าปิด นะครับผมเพราะว่า มันจะล้าจากการที่เราเล่นมา กับทั้งดัมเบลทั้งเคเบิลอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นท่าที่3ท่าปิดท้ายท่าจบของผมแล้วนะครับ ท่าที่3เขาเรียกท่าอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ผมไม่ค่อยได้จำชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับเอาเป็นว่า มันเล่นหลังแขนโดนแล้วกันน้องๆเพื่อนๆก็ดูตามผมแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นม้านั่งนะครับหรือถ้าเกิดใครมีเก้าอี้ที่บ้านก็สามารถเล่นได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นฐานที่แบบมั่นคงสักหน่อยนะอันนี้เลยวิธีการวางมืออย่างนี้นะเท้าไว้หลังเอามือวางชิดข้างสะโพกเรานั่งอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยวางชิดนะครับเนี่ยวางตรงขอบนะครับผม ขาก้าวมาหน้านิดนึงให้สะโพกเราเลยเก้าอี้มานะฮะนี่นะ ที่สำคัญกระดกปลายเท้าขึ้นหน่อยนะครับกระดกปลายเท้ามาแล้วก็ลงอึ๊บนี่ทิ้งน้ำหนักลงก้นนะฮะ นี่นะ สังเกตดูครับทิ้งน้ำหนักลงก้น นี่เลย15 ครั้งเหมือนกันนะครับผม4 เซตถึง5 เซตเอาจนหมด ไปกันเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 โอ้ยเอาเรื่องแล้วเพื่อนๆดูนะฮะตึงหมดแล้ว ท่านี้เป็นการเล่นใช้น้ำหนักตัวของเราเองนะครับในการลง ท่านี้เชื่อว่าน้องๆหลายคนน่าจะเคยเล่นกันสามารถเล่นที่บ้านได้เลยนะครับผมถ้าไม่มีอุปกรณ์นะครับ อันนี้เล่นแบบ4 เซต5 เซตผมเชื่อได้ว่ารับรองล้าแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูปลายเท้านะครับผมกระดกขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับว่าน้ำหนักจะลงสะโพกเราทำให้กล้ามเนื้อหลังแขนเราทำงานได้เต็มที่ขึ้นนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับปลายเท้ากระดกขึ้นอย่างนี้นะ ถ้าเกิดอย่างนี้เหมือนกับมันลงแล้ว ไม่หนักนะหรือเพื่อนๆจะเล่นโดนผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ส่วนตัวผมเองปลายเท้ากระดกขึ้นรู้สึกว่าจะหนักกว่านี่นะ นี่นะ โอเค ว้าว เหงื่อท่วมเลยเหมือนกัน โอเคครับเพื่อนๆก็ตามนั้นนะครับผมสามท่าที่ผมได้บอกไปนะครับผมการวิธีเล่นหลังแขนในสไตล์ของตัวผมเองนะครับผิดถูกยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมเล่นแบบนี้จริงๆ ก็เอาไปพัฒนาใช้กันดูนะครับหรือใครมีวิธีการเล่นท่าไหนที่แบบว่าโดนไม่โดนหรือยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม เทคนิคเล็กๆน้อยๆแค่นี้กันนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคิมสายบันเทิงด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงจะรีบทำคอนเทนต์ที่ตลกขำขันมีสาระ เร็วๆนี้นะครับผมในช่วงนี้ติดงานยุ่งหลายๆเรื่องหลายๆอย่างแต่ก็ยังคิดถึงพี่น้องเพื่อนฝูงกันอยู่นะครับยังไงอยากมีหุ่นรูปร่างที่เท่ใส่เสื้อแล้วดูสวยเดินไปไหนสหผ่าเผยสาวๆหันมองก็อย่าลืมนะครับผมอาทิตย์หนึ่งสัก4 วัน 5 วันออกกำลังกายกันนะครับผม กินก็ ของมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างเราก็อย่าไปตึงมันเกินไปนะครับผมแต่ก็ขอให้ว่าโฟกัสตอนเราเล่นขอให้เล่นแบบจริงๆจังๆอัดกับมันไปเลย1 ชั่วโมงนะครับผมเหมือนผมก็สายบันเทิงดื่มกิน อาหารไม่คุ้มนะครับแต่ผมอาศัยว่าเล่นแล้วผมก็เล่นจริงจังนะครับผม1 ชั่วโมงผมก็คือจะเล่นเลยนะครับ โอเคไปตามนั้นรักษาสุขภาพกันด้วยครับผมบ๊ายบาย